สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะป้าสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
อืม ป้าป้ามาเก็บผักแว่นแก้ว ให้แม่ไปกินกับ น้ำพริก ปลาร้า ดูแว่นแก้วดีๆเออตาดีๆ นี่อีก นี่ นะ เห็นไหมแว่นแก้วกินดีมีประโยชน์นะ ปลูกไว้จิ้มจิ้มไว้ พอดี
แว่นเหล็กมีไหม
แว่นแว่นแก้วแว่นอะไร
แว่นเหล็ก
แว่นเหล็กเอาแว่นเหล็กอีก เรากำลังตัดแต่ง ต้นกระเจี๊ยบตัดแต่งใบเขากระเจี๊ยบดกกำลังเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว พอยังไหนดูสิ โอเค ไหนดู โอ้ได้เยอะแล้วไป
ไปนั่งนวดแล้ว
เออไปนอนนวดไปป้าไปนอนนวดได้ละ ป้าป้า พอดี พี่ที่บริษัทให้เครื่องนวดมา พี่จิที่น่ารักของเรา ให้เก้าอี้นวดไฟฟ้ามาคิดดูสิ ตัวละตั้งสี่หมื่น น่ารักที่สุดเลยพี่จิเนี่ย อันนี้ เราตัดแต่งใบของ เอ่อกระเจี๊ยบ ให้เขาโปร่งๆนะ เนี่ยเขายังทยอยติดดอกออกผลมาให้กินเรื่อยๆนะกระเจี๊ยบเนี่ย เราก็จะตัดแต่งใบเอาไปทำปุ๋ยหมัก ให้เขาโปร่งๆเดี๋ยวเราจะมีเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ เราจะมีกระเจี๊ยบที่ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีมากๆเพราะเขาโตจาก ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก นะ เขาไม่ได้โตจากสารเคมีปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ของเขาก็จะดูสมบูรณ์และแข็งแรงดี เหนื่อยดี เช้าๆมาพวกเราไม่มีอะไรหรอกนะ เข้าสวนลงสวนตัดนู่นตัดนี่ปักชำตัดแต่งใบไม้ ตัดสารพัดจะตัด ทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อย ชีวิตมีความสุขจริงๆนะนะสำหรับคนรักการปลูกนะ ชีวิตมีความสุขที่สุดเลย แล้วนี่ก็ตัดไปจงไปจิ้มแตกใหม่นะเนี่ยปลูกครั้งเดียวเท่านั้นนะ เนี่ย เราสามารถขยายตัดแล้วก็ไปจิ้มจิ้มต่อได้ไม่รู้จบเห็นไหมเวลาตัดเขาก็จะแตกมาเห็นไหม เห็นไหม ตัดแล้วเขาก็จะแตกมาแตกมาให้เราเก็บกินได้เรื่อยๆเราก็ไปจิ้มต่อ เอาข้อลงจิ้มต่อได้เลย โอ้เนียมหูเสือคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมของเราเป็นไงจ้าแตกออกมาอีกแล้วไปผัดกินกับหมูสับนี่อย่างอร่อยเลยนะเนี่ยเนี่ย ผัดกับหมูสับเนี่ยเด็ดยอดอย่างเงี้ยไปผัดน่ะ เออเนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ดีมากๆเลยเพราะเพราะว่าเขาสามารถ ต้าน เอ่อ ไข้หวัดได้เป็นอย่างดี ลองไปหาข้อมูลเนียมหูเสือหรือหูเสือนะจ๊ะทุกคน ไปดูคุณหน่อยคนเก่ง แห่งบ้านไร่วังพยอมหญิงเหล็กหญิงแกร่ง <laughs> เอออ่ะสวัสดีน้องเมย์ น้องเมวดีปลูกผักบนดาดฟ้าของแพร่ เป็นไง จำไว้นะว่า น้องเมย์น้องเมย์จะอยู่กับพี่ ไปจนตราบอายุไข หมดสิ้นอายุไขของพี่เลยทีเดียว นะแล้วพี่ก็จะขยายน้องเมย์ไปเรื่อยๆน้องเมย์ก็จะอยู่รอบบ้านใช่ไหม ตัดมาปักชำมาปักทิ่มไว้เห็นปะ เออรู้ป่ะ ยังไม่ได้พูดชื่อเลยนี่คือชบาเมเปิลนะคะ นี่ใครที่มีปัญหาสำหรับสตรี เอ่อรอบเดือนมาไม่ปกติ เอาไปกินนะจ๊ะ อันเนี้ย ยอดใบเขาจะมีรสเปรี้ยวๆซึ่งเราชอบมาก เราเป็นคนที่กินเอ่อพวกอาหารรสเปรี้ยว เป็นคนที่กินอะไรเปรี้ยวๆคือติดรสชาติของพ่อไงพ่อกินเปรี้ยว เราก็เลยติด คือใคร กินส้มตำกับเราอ่ะต้องคนรสชาติเดียวกันเพราะเราเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะหอมแบบเปรี้ยวอ่ะมันคนเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวกูจะกวนทีนไม่เอา นี่แล้วเราก็มาปักตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ เห็นไหมนี่ยืดมาขนาดนี้เดี๋ยวเราก็ตัดกิ่งมาปักชำต่อ บอกแล้วใครให้อะไรมาก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะเราก็จะขยายพันธุ์ไม่รู้จบ อ๋อ เยอะแล้วเนี่ยสูงแล้วเนี่ย อึบโอ้โห บังอะไรบ้างโอ้ตายแล้ว อันนี้ยอดมะนาวไอ้กิ่งมะนาวที่เรามาตัดปักชำนะ เออ เนี่ย จะโตจะติดดอกแบบนี้เลยเหรอจ๊ะ อะไรที่ไม่ใช่ถอนออกไปทำปุ๋ยหมัก นะจ๊ะทุกคน เกะกะ นี่ของคุณหน่อยบ้านไร่บางพยอมตัดปักชำติดไปทั่วหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ส่วนนี้นี่ไม่ติดนะเอาออกนะ อันนี้คือกิ่งของอะไรรู้ไหม กิ่งของ เอ่อ มะเฟือง มะเฟืองหวานไม่ติดนะอันนี้ไม่ติดเดี๋ยวโอ้ยอันนี้คือคืออะไรรู้ป่ะเนี่ยเนี่ย เอ่อ ถั่วฝักยาวที่ตัดยอดมาปักชำนะ หลายคนรู้แล้วว่า สามารถตัดปักชำได้นะยอดยอด น่ะนี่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 อยู่นี่อยู่นี่เห็นป่ะ นี่แล้วก็โอ้ยอีบ้านอ่ะหอยทากอีพี่หอย หอยมาหอยมาเยอะแยะจะไปลมอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปออกกำลังกาย <laughs> เนี่ยให้เขาพันอยู่กับมะนาวดูมะนาวแป้นดอกพิเศษเป็นไงจ๊ะ มะนาวแป้นดอกพิเศษใครที่ซื้อเราไปนะ ปลูกให้รอดแล้วก็ขยาย ขยายให้ได้ ยอดกิ่งขยายได้หมดอ่ะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ยอดเอามาปักชำแบบควบแน่นได้เลย โอ้ยดูดูดูมันเลื้อย ดูมันนงมะนาวมะนาวแป้นดอกพิเศษคือเขาก็ดกของเขานั่นแหละแต่เราก็ต้องดูแลเขาดีๆเหมือนกัน นัวนัวเต็มไปหมดเลยมะนาวมะนาว เห็นไหม ทยอยออกลูกมาให้เรากินเรื่อยๆแล้ว ผักเป็ดก็งามแท้เนี่ยตัดผักเป็ดปักชำติดก็ง่าย กินดีมีประโยชน์อีกต่างหาก เดี๋ยวมีอะไรบ้าง อะไรที่ไม่ใช่เอาออก มะเฟืองหวานนะเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีอยู่กิ่งหนึ่งมั้ง รู้สึกจะมี อ้าว เดี๋ยวก่อน อันนี้ยังอยู่ดีนะ อันนี้มะเฟืองหวานนะ ยังอยู่ดีนะกิ่งนี้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะติดรากไหม ส่วนพวกนี้ พุทรานมสดนี่ติดรากหมดแล้วแหละ เนี่ยอย่างเงี้ยพุทรานมสดเนี่ยติดรากนะ ตัดกิ่งมาปักชำนะพุทรานมสด นี่ก็พวกมะนาวเอามาปักปักทิ่มทิ่มไว้ เดี๋ยวก่อน โอ้เหนื่อย กระเจี๊ยบนี่ให้เราได้กินตลอดเลย เราถ่ายตอนมีแดดแล้วนะนี่ เดี๋ยวก่อน ให้ดูตรงนี้เพราะว่ามันมีแดดแล้วอะให้ดูของน้องหนวดก่อนว่าเราอะ เอาผลของน้องหนวดไม่ใช่ผล <laughs> peanut butter peanut butter เออดูต้นเนยถั่วนะ อันนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงทีเดียวเอาของเมล็ดพันธุ์ของน้องหนวดไปเพาะแล้วนะ เออไปเพาะแล้วเพาะแล้วเดี๋ยวคอยดู นี่ยอดยอดเห็นยอดไหมนี่ยอดอ่อนๆเนี่ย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  ยอดยอดอ่อนๆเนี่ยเอาไปตัดปักชำได้นะเนี่ย ยอดอ่อนๆ peanut butter เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราทำให้ดูแล้วนะ ยอด peanut butter ของน้องหนวดอะ ไปดูช่องเดโชสุอินนะ ช่องเดโชสุอินน้องหนวดตอนนี้เขาทำหลายอย่างแล้วไปดูไปดู ไปดูไปดู เอาละ เดี๋ยวก่อน มีอะไร ติดนะมะม่วงไม่ใช่มะม่วง <laughs> มะเขือม่วงมะเขือยาวม่วง เอาติดแล้ว โอเค มะกรูดมะกรูดเป็นไงมะกรูดเพาะจากเมล็ดยอดมะกรูดนี่เอาไปปักชำได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นยอดไหม เราทำให้ดูแล้วนะเนี่ยตัดอย่างเงี้ย ตัดตัดตัดแบบนี้เลย เนี่ยถ้าเกิดเขายาวๆมาสูงๆแบบนี้นะตัดให้เขาแตกเป็นพุ่มๆ แต่เอาส่วนที่เราตัดยอดเนี่ยเอาไปปักชำนะ แล้วเอาแก้วครอบกดดินให้แน่นๆฟังดีๆ ยิ่งถ้าเป็นแบบ คือไม่รู้อะ ให้กดดินให้แน่นๆอย่าให้อากาศเข้าแล้วเอาแก้วครอบ เราก็จะได้มะกรูดอีกหนึ่งต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังดีๆ มะกรูดที่เพาะจากเมล็ดเขาจะมีรากแก้ว ที่จะทำให้ รากต้นแข็งแรงยึดโยงดินได้ดีมากๆ แล้วก็จะทำให้คือต้นเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์นะ พืชผักต่างๆที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยต้นไม้เนี่ย เขาจะมี ภูมิต้านทานโรคได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นหามาปลูกกัน คือไปซื้อจากตลาดมาแกะเม็ดเม็ดเม็ดมาแล้วก็มาฝัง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 ไว้ ฝังมันให้หมดเลยทุกเม็ดอ่ะเม็ดไหนที่สมบูรณ์มันขึ้นมาเองอ่ะ เข้าใจไหมไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งนั้น ให้เข้าใจธรรมชาติไว้นี่ก็ นี่ก็ใส่วางวางไว้เหมือนกัน ไอ้น้อยหน่า สะระแหน่สะระแหน่กวางตุ้งกวางตุ้งเรานะโดนหอยทากกินไปเยอะนะ เราอะ ทะเลาะกับหอยทากทุกวันเลยคนที่ปลูกผักแบบปลอดสารตอนนี้ หลายๆคนก็ ทะเลาะกันกับหอยทากอะหอยทากหอยเจดีหอยเวียนน่ะ จริงๆ ไข่ที่สามสี่ร้อยฟองอะหอยทากอะ คิดดูเอาก็แล้วกันน่ะ คือถึงแม้ใครจะให้ยงให้ยาให้อาหารหอยทากกิน เขาออกมาอีกอ่ะเพราะเขามีไข่ทิ้งไว้ตลอดเลย ไม่มีวันหมดนะหอยทากเนี่ย จริงๆมันไม่มีวันหมดอ่ะ โอ้ยสวัสดีโตดีนะเนี่ยเนี่ย เกษตรพาเพลินว่าไงจ๊ะเกษตรพาเพลิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องยาน้องยา ตอนนั้นพูดผิดจริงๆคือเป็นข้าวโพดอะไรป่ะ ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดเหนียวแต้มม่วง ตอนนั้นบอกข้าวโพดม่วงไม่ใช่ ทำไมโอ๊ยตายแล้วลืมปิด เดี๋ยวให้ดูแม่บีปลูกผักก่อนนี่ จับแม่บีย้ายมาตรงนี้ <laughs> แม่บีได้ถูกย้ายไปย้ายมาก็แม่บีเตรียมจะขยายพันธุ์แล้วใช่ไหมแล้วหม่องนู้นมันไม่มีอ่ะหม่องนู้นไม่โดนไม่โดนดินอ่ะใช่ไหมก็เลยจับแม่บีปลูกผักมาอยู่หม่องนี้ เห็นป่ะเดี๋ยวพอ เอ่อดอกแก่ๆร่วงมาเนี่ยให้ให้หล่นมาตรงนี้ด้วย แง่ ข้าวโพดข้าวโพดหวานเฮียเหลิม เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์หนึ่งต้นอุ้ยย้อนแสง เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์หนึ่งฝักนะจ๊ะ โตดีเหมือนกัน ไปแล้วงานเยอะฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยเด้อนะจ๊ะทุกคนรับรองได้ความรู้ด้วย วันนี้รีบแค่นี้นะ